กราบสวัสดีค่ะทุกคน Welcome จ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel RmonS หลายคนน่าจะเห็นปกแล้วนะ เราห่างหายกับการมานั่งคุยในเรื่องของนางงามไปนานพอสมควรนะทุกคนวันนี้ก็คือกลับมาหน่อยละกันนะจ๊ะ มันผิดที่ใคร มันผิดที่พวกเธอนั่นแหละ เพราะอะไร ก่อนหน้านี้ก็ทำเกี่ยวกับนางงามมาถูกไหมแบบนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบมี vlog หน่อย <laughs> แล้วพอหมดเทศกาลนางงามเมื่อปีที่แล้ว พวกเธอเป็นคนที่แนะนำนะคะ จริงๆแล้วคือการเริ่มต้นทำ Reaction Series อ่ะจะต้องยกความดีความชอบให้กับแฟนนางงามนะ เพราะว่าแฟนนางงามบอกว่าช่วงนั้นแบบไม่ค่อยมีนางงามเลยพี่ พี่ลองแบบนั่งทำ React ไหมซีรีส์ วาย นู่นนี่นั่น ก็เปิดตลาดด้วยแบบซีรีส์ วาย Why Are You the Series หลังจากนั้นปุ๊บก็คือยาวไหลยาวไหลยาวไหลยาวนะทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจสำหรับใครที่มาติดตามใหม่แล้วงงงว่าอ้าวอยู่ๆมั้งเจนนี่มาทำคอนเทนต์นางงามด้วยหรออะไรเงี้ยอันนิดนึงนิดนึงนะฮะก็แบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของนางงามนะฮะก็คือช่วงของการประกวด Miss Universe นะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงชุดสามชุดของ อแมนด้า ที่เพิ่งปล่อยมานะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของชุดแต่ละชุดนั้นนะทุกคนเราอยากจะขอนะฮะเราไม่เคยขออะไรมากมายเท่ากับขอให้กด subscribe เลยนะแต่วันนี้ไม่ได้มาขอให้ทุกคนกด subscribe ค่ะขอให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะเข้าไปที่ Instagram แล้วพิมพ์ชื่อนี้เลยจ้ะนี่นะฮะ IG ของ อแมนด้า อยากจะให้ทุกคนนั้นไปกดติดตามไปกด follow IG ของ อแมนด้า ไว้เพื่ออะไรทำไมถึงต้องกดติดตามพูดคำเดียวนะคะเพื่อความปังอย่างน้อยๆแล้วไปกดติดตามให้กำลังใจกับสาวงามของประเทศไทยเพื่อที่จะแบบสู้ศึกครั้งนี้สู้ศึกอันใหญ่หลวงเพื่อชิงมงกุฎมาให้กับประเทศไทยนะฮะทุกคนอยากจะให้ทุกคนนั้นไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะโอเคทุกคนพูดเล่นมาเยอะแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเรามาพูดถึงในสามลุคที่เขาปล่อยออกมาก่อนดีกว่าอันนี้คือเราเอามาแค่สามลุคนะพอคลิปนี้ลงไปอาจจะมีลุคอื่นมาเพิ่มเดี๋ยวไว้คุยกันอีกคลิปหนึ่งนะส่วนคลิปนี้คือเป็นสามลุคนะฮะที่รู้สึกว่าเฮ้ยจึ้งมากๆเลยนะทุกคนสำหรับอันนี้คือเป็นการพูดคุยแบบมุมมองเราเฉยๆว่าเราแบบมีความคิดเห็นอย่างไรกับชุดนี้โอเคไหมนะฮะนะอ่ะโอเคเริ่มกันด้วยชุดแรกนะคะทุกคนชุดแรกคือชุดขึ้นเครื่องนะฮะวันขึ้นเครื่องของ อแมนด้า เป็นชุดสีชมพูจากแบรนด์มิลินอืมนะฮะชุดนี้เลยเป็นชุดสีชมพูสีชมพูสดเลยนะฮะสีชมพูแบบปึ๊ดเลยนะก็คือแบบโอ้โหมองมาแต่ไกลคือต้องแบบโอ้ชมพูมากแม่ชมพูไม่ไหวชมพูที่แท้อะไรเงี้ยเข้าใจปะแต่ชมพูนี้เขามีกิมมิกนะจ๊ะ ชมพูนี้รู้สึกว่าอแมนด้าได้โพสต์ไว้ว่าเป็นชมพูเฟื่องฟ้าของไมอามี่เป็นสีประจำดอกไม้ของเมืองไมอามี่นั่นเองก็เลยเอาสีชมพูนี้มาใช้แล้วบวกกับวันที่ไปเนี่ยก็เป็นวันอังคารด้วยวันอังคารสีชมพูเป็นอะไรที่บอกว่าเออค่อนข้างที่จะลงล็อกแล้วก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆอะไรเงี้ยซึ่งเรามองว่ากิมมิคตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะยกตัวอย่างนะเธอสมมุติว่าเราเวลามีการจัดงานอะไรที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอ่าคิดภาพตามนะถ้ามีงานไม่ว่าจะเป็นนางงามฟุตบอลหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเราต้องเชิญคนต่างประเทศเข้ามาถ้าต่างประเทศเขาบินเข้ามาพร้อมกับกิมมิคที่มีความเป็นไทย คนไทยจะ love มากเลย สังเกตไหมเข้าใจปะเขาแบบเอ้ยเขามาพร้อมกับความเป็นไทยเขาทำการบ้านมาดีแน่นอนว่าอแมนด้าก็คือทำแบบนั้นเช่นเดียวกันสีชมพูเฟื่องฟ้าของไมอามี่ได้อยู่บนชุดขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อย ปรบมือดิฮะ ดีมากๆอันนี้เรามองว่าเป็นการทำการบ้านที่ดีนะฮะอ่ะพูดถึงโดยรวมขององค์ประกอบชุดหน่อยนะทุกคนซึ่งเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเยอะมากมายนักนะอันนี้คือจากที่ดูนะฮะก็จะเป็นแบบแบรนด์มิลินมีกระเป๋าต่างๆนานากระเป๋าจากพาด้าป้าเออนะฮะก็โดยรวมแล้วว่าเรามองว่าชุดเนี้ยค่อนข้างที่จะมีกิมมิคหลายอย่างอยู่ในหนึ่งชุดนะฮะเป็นชุดแบบเป็นชุดสั้นนะแล้วก็มีเสื้อข้างนอกแล้วมีเสื้อข้างในข้างในเขาจะให้ความเซ็กซี่โชว์แบบโชว์หน้าท้องหน่อยนะฮะโชว์ช่วงคอแล้วก็โชว์ขาแล้วชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่แบบว่ามันมีการโชว์สรีระข้างในแล้วมันทำให้อแมนด้าดูเพียว เข้าใจปะดูแบบว่าเฮ้ยดูหุ่นดีอ่ะดูแบบจริงๆแล้วอแมนด้าก็หุ่นดีอยู่แล้วนะเธอแต่เพียงแค่ว่าจริงๆแล้วอแมนด้าเป็นคนที่ตัวเล็กถูกไหมแต่พอใส่ตัวเนี้ยปุ๊บเราแบบยืนถ่ายรูปอะโอ้โหอแมนด้าดูแบบว่าประมาณแบบสูงสองเมตรอะไรเงี้ยเข้าใจปะ feel นั้นนะคือ feel แบบอุ๊ยอุ๊ยเพรียวลมแล้วสูงชะลูดอะไรประมาณนั้นนะเออซึ่งเรามองว่าชุดเนี้ยค่อนข้างที่จะส่งนะฮะและด้วยสีเรามองว่าอแมนด้าจะต้องเล่นกับสี สังเกตอยู่หลายครั้งละสังเกตมาถ้าอแมนด้าใส่ชุดที่เป็นสีอ่ะค่อนข้างที่จะขับผิวแล้วบวกกับการแต่งหน้าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะพุ่งมากๆสังเกตมาไม่ว่าจะเป็นชุดสีเหลืองชุดสีน้ำเงินชุดสีเขียวชุดสีชมพูชุดที่มันเป็นสีสีเป็นแบบสีจัดๆเลยอ่ะเรามองว่าค่อนข้างที่จะเข้ากับอแมนด้ามากๆนะเพราะอะไรถ้าสมมติใส่ชุดพื้นๆสีแบบสีลูกพีชสีน้ำตาลอ่อนหรือสีอะไรเงี้ยจะจะดูแบบว่าเอ้ย จะดูจะดูแพง ในอีกลุคหนึ่งเข้าใจไหมจริงๆแล้วคือด้าแพงได้แต่คือเราอะชอบแบบด้าแบบสดใสมากกว่าอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบพอเห็นลุคนี้ออกมาเฮ้ยโอเคเลย เปรี้ยวปังอลังการนะฮะอันนี้คือดีงามมากชุดเขาก็มีความ smart ด้วยแล้วมีความเซ็กซี่ด้วยแล้วก็มีความทะมัดทะแมงด้วยในการขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยก็ตอบโจทย์นะฮะสำหรับตัวเรานะอันนี้คือดีงามมากๆค่ะสำหรับชุดนี้ ชุดต่อไปชุดที่สองนะฮะชุดที่สองคือเป็นชุดที่พักเครื่องที่อิสตันบูลอันนี้คือเราพูดถูกปะ ถูกถูกแล้ว <laughs> เป็นชุดที่มีความพริ้วไหวนะฮะอันนี้คือจะเป็นชุดที่เป็นแบบสีแบบแนวแบบ earth tone นิดนึงเป็นแบบสีสีอมน้ำตาลอ่อนๆเป็นสีครีมครีมเป็นสีเรียบๆอะไรเงี้ยแล้วบวกกับการทำผมแล้วบวกกับเครื่องเพชรนะฮะแล้วก็มี กระเป๋าที่เป็นขนออกมาเลยทำให้ลุคเนี้ยออกมาดูแบบคุณนายมากแล้วมันมีความเป็นแบบไม่รู้ดิเวลาพูดถึงตุรกีหรือว่าพูดถึงอะไรเวลาพูดถึงตุรกี มันก็จะมีความดูไบเข้ามาเธอเก็ตป่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าฉันฉันจะมีหัวความเชื่อมโยงตรงนั้นไว้อะเธอเข้าใจไหมพอพูดถึงตุรกีปุ๊บเฮ้ยเป็นแบบเป็นแหล่งคนรวยเป็นแหล่งแบบเป็นแหล่งแบบทรัพย์สินเงินทองอะไรประมาณนั้นนะเออเออก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับสถานที่สำหรับชุดนี้นะฮะทุกคนคือดูเป็นแบบคุณนายดูเป็นนายแม่ดูเป็นแบบนางพญาโอ๊ยฉันมาแล้วนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นบ่งบอกให้เห็นว่าฉันมาถึงตุรกีแล้ว ฉันมาถึงที่อิสตันบูลแล้ว Hello girl บวกกับกระเป๋าที่แบบเอ้ยมีความแบบอืมแพงนะฮะมีความแพงมีความรวยมีความมาดามนะฮะชุดนี้ก็คือชอบเช่นเดียวกันตอนแรกที่เห็นภาพนิ่งก่อนนะตอนแรกที่เห็นภาพนิ่งอ่ะคิดไว้ในใจคิดไว้ในหัวว่าเฮ้ย ชุดมันจะกองปะวะอันนี้คือขออนุญาตพูดกันตามตรงนะฮะเฮ้ยชุดมันจะกองปะวะเข้าใจไหมเห็นภาพนิ่งตอนแบบอแมนด้านั่งแล้วมีจริงๆแล้วเขาก็ทำภาพแบบสลัดผ้าเนาะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยถ้าผ้ากองลงมาจะแบบจะดูกองหรือเปล่าจะดูอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่พอได้ยืนพอเป็นรูปที่ยืนพอเป็นคลิปวิดีโอที่เดินอ่ะเฮ้ย ชุดสวยมากขออนุญาตพูดเลยได้ไหมคะ อาซาว่าต้องทำชุดแบบนี้นะ แบรนด์ของพี่หมูอ่ะจะต้องทำชุดแบบนี้นะทำสวยนะ ชุดความปีกอ่ะเขาแบบความปีก <laughs> ไอ้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้คือพูดเลยด้าส่งชุดนี้และชุดนี้ก็ส่งด้าเช่นเดียวกันชุดกับคนไปด้วยกันได้ดีมากสำหรับชุดนี้ค่ะปรบมือเช่นเดียวกัน อ่าให้ดูคลิปเดินนี่คลิปเดินเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย พอเห็นตอนเดินตอนเป็นคลิปปุ๊บเฮ้ยคือสวยเลยอ่ะแล้วชุดแบบกำลังพอดีมากแล้วเข้าส่วนเข้าเข้ารูปเข้ารอยคือโอเคมากๆเลยนะฮะแล้วก็บวกกับเครื่องประดับที่ไม่ได้เยอะจนเกินไปแต่แพงมากนะฮะสำหรับเพชรอะไรเงี้ยแล้วก็การแต่งหน้าที่แบบโอ้โหฮารุฮารามากแล้วก็บวกกับผมที่แบบรวบตึงมวยต่ำอะไรเงี้ยก็เลยจะมีความเป็นคุณนาย มากๆนะในลุคนี้ชอบค่ะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ ชุดนี้นะ ชอบจริงๆนะอ่ะส่วนชุดต่อไปนะทุกคนลุคที่สามนะฮะลุคที่สามจะเป็นสีชมพูเช่นเดียวกัน เป็นแบบว่าชมพูชมพูเข้มกว่าชุดแรกนิดนึงนะฮะแต่โทนสีจะอยู่ในโทนที่เป็นเฟื่องฟ้าไมอามี่อยู่นะทุกคนคือโทนอาจจะแบบไม่ได้ห่างกับชุดแรกมากแต่มันจะมีความเข้มเข้ามานิดนึงชุดนี้ก็เป็นเป็นเดรสจากอาซาวะเช่นเดียวกันนะเออพี่หมูพี่หมูควรทำชุดแบบนี้นะจริงๆทำสวยจริงๆอ่ะ สวยจริงๆนะแล้วด้าคือเหมาะกับชุดอย่างนี้ไม่ไหวลุคนี้ก็คือแบบว่าสวยไฮโซ แต่โบไม่ใหญ่นะโบน้อยแต่โบพลิ้วเข้าใจปะสวยไฮโซโบน้อยพลิ้วนะฮะจะเป็นแบบนั้นฉันอยากใส่ชุดนี้อะเธอฉันชอบชุดนี้นะคะอ่ะระหว่างสองชุดของพี่หมูชุดที่ตุรกีกับชุดเนี้ยฉันเลือกชุดนี้นะ ถ้าให้ใส่ถ้าให้ฉันใส่สมมุติถ้าให้ฉันใส่ฉันเลือกชุดนี้เพราะชุดเนี้ย ดูแบบ ดูเปรี้ยวด้วยอ่ะแล้วดูแพงด้วยอ่ะคืออีกชุดหนึ่งอ่ะจะเป็นแนวแบบคุณนายส่วนอันนี้คือจะเป็นลูกของคุณนายละจะเป็นคุณหนูหนูเล็กหนูใหญ่เข้าใจปะหนูเล็กหนูใหญ่ที่แบบไปเดินห้างไปซื้อของแพงๆอะไรเงี้ยเออใครบอกไม่สวยก็คือเรื่องของหล่อนนะฮะทุกคนนี่สวยนะสวยนะนี่คือสามลุค ที่ปล่อยออกมาที่มันเป็นแบบ Official แล้วนะฮะทุกคนใครชอบชุดไหนบ้างเมาส์มาคอมเมนต์มานะฮะทุกคนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะไปตามกดไลค์กันได้ที่เพจของ Miss Universe Thailand ไปกดไลค์กันนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกด follow นะฮะ IG ของ Amanda ไว้ด้วยนะเพื่อความปังนะถามว่าทำไมเราถึงต้องแบบว่าให้กด follow ไว้เยอะๆเพราะว่าอะไรยิ่งคนติดตามเยอะคนยิ่งสนใจนอกจากเพื่อนนางงามที่สนใจเองแล้วว่าแฟนคลับต่างชาติก็ยิ่งสนใจอุ้ยทำไมนางงามคนนี้คนติดตามเยอะจังนอกจากแฟนคลับนอกจากเพื่อนนางงามด้วยกันแล้วสปอนเซอร์ฉันพูดเรื่องจริง อ่ะเธอถ้าสมมุติว่าคนยืนเรียงกันอยู่สิบคนน่ะ แล้วคนเนี้ยแบบอันนี้คือฉันแบบไม่ได้ไม่ได้บูลลี่คนติดตามน้อยนะนี่คือพูดจากตามหลักความเป็นจริงในเรื่องของการทำโฆษณาเนาะก็ถ้าคนนี้แบบคนตามแสนหนึ่งแต่ถ้าอแมนด้าคนตามแบบสี่ห้าแสนหรือล้านหนึ่งอะสปอนเซอร์ก็ต้องมองก่อนเพราะว่าเฮ้ยคนนี้เขาเหมาะกับผลิตภัณฑ์เราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเอ้ยเฮ้ยแต่คนตามเยอะเขาน่าจะเห็นแบบผลิตภัณฑ์เราเยอะหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยดังนั้นคืออยากให้ทุกคนนะไปแบบติดตามกันเยอะๆนะทุกคนฝากด้วยละกันนะจ๊ะกับ IG ของ Amanda Obdam นั่นเองจ้ะทุกคนส่วนสามชุดในวันนี้นะคะเราก็ยกนิ้วให้ทั้งสามชุดทำได้ดีมากเรามองว่า ที พี เอ็น นะทำการบ้านมาได้ดีมากเพราะว่าในปีก่อนๆ ที พี เอ็น ก็โดนมาค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับใครที่ตามเกี่ยวกับนางงามอยู่ก็น่าจะทราบดีว่าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ทาง ที พี เอ็น ก็จะเอาแบบข้อติต่างๆนานาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วเราก็มองว่าปีนี้ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีหนึ่งที่ นางงามเราแล้วก็ทีมของนางงามอ่ะค่อนข้างที่จะพร้อมมากๆในมุมมองของแฟนคลับแอบมีหวังว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงเวลาเราแล้วหรือเปล่ากับกับมงกุฎอันนี้อะไรเงี้ยนะทุกคนก็อยากให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจให้กับอแมนด้าด้วยนั่นเองนะจ๊ะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้พูดคุยไว้เท่านี้ละกันนะทุกคนก็มาแบบสั้นๆเนาะสำหรับใครที่แบบว่ารอแบบเราไลฟ์สดพูดคุยเมาส์มอยก็ก็รอก่อนละกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะแยะมาแบบมาเมาส์มอยกับทุกคนอะไรเงี้ยก็รอให้นางงามเข้ากองกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเวลาเขามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวไว้มาเมาส์มอยกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะช่วงนี้ก็จะมาเป็นแบบคลิปน่ารักน่ารักสั้นๆแบบนี้ไปก่อนถือว่ามารันให้วงการนางงามของประเทศไทยเนี่ยมีแบบว่ามีคลิปมากยิ่งขึ้นก็ทำให้แบบนางงามมีกำลังใจมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบอุ้ย สำหรับใครที่ทำ YouTube อยู่นะเราเราก็อยากจะให้ทุกคนนะลองดูก็ได้สำหรับใครที่แบบไม่ได้ทำสายนางงามมาก่อนเนี่ยลองดูลองลองเข้ามาดูวงการนางงามลองเข้ามาแบบเอ้ยมาดูดิว่านางงามเดินเป็นแบบนี้สนุกนะเธอเราอยากจะให้ทุกคนได้ทำกันนะก็ก็ลองมานะจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งไปถึงกับอแมนด้านะโอเคเอาล่ะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่าพูดคุยแบบไม่ถูกจริตใครปุณต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปุณไม่ใช่กูรูนางงามปุณเป็นเพียงแค่แฟนคลับตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบในการดูนางงามนั่นเองเนาะดังนั้นคือในคลิปนี้จะเป็นแค่ความคิดเห็นของปืนคนเดียวเท่านั้นนะทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะจ๊ะโอเคไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย